ชื่อดังๆ
สนั่นสุพรรณจนาภพค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ไม่มีอะไรค่ะ จะมาแก้ให้สรรพสัตว์ค่ะ
แก้แก้ไปยัง
ยังค่ะ ที่แก้นี้คือแก้ให้เด็กข้างเตียงค่ะ
อ่า
จบจบ
เด็กข้างเตียงจบไปแล้ว
จบพรุ่งนี้ จบไปแล้วพรุ่ง
ต่อไปนี้จะมาเรื่องสรรพสัตว์
ค่ะ
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้างนะเวลานี้
ไม่มีอะไรนะคะ
ไม่มีอะไรสุขภาพโอเค
ก็มีไหลนิดหน่อยแล้วก็เป็นเอ่อโรคภูมิแพ้นะคะแพ้
ภูมิแพ้และก็เป็นปวดไหล่ทั้งสองข้างถามว่าสรรพสัตว์เกี่ยวข้องบ้างไหมอยากจะขอชดใช้ไปเลยเคยปูเคยอะไรวะนึ่งปู
เรื่องปู
สดสดเป็นเป็นปูเนื้อสดและก็กุ้งหอยปูปลาตะภาพไก่พวกนี้ยังตามล่าอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
แล้วก็มีกระต่ายด้วยหลวงพ่อ
เพิ่มก็ตายไปอีก
แล้วก็มีนกแก้วด้วยหนูป้อนอาหารมันแล้ว
โอ้โห สารพัดเลยวะ
สายยางมันหลุดเข้าไปในคอมัน
กระต่ายบวกนกแก้วพวกนี้มากันหมดเลยหรือเปล่าท่านเทวดา
สรรพสัตว์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้รู้กันนั่นแหละนะ ว่าคนเราอยู่ร่วมกันแหละคราพังพลาดหนาเบียดเบียนแหละท่านแน่อันกินเข้าเลือดเนื้อด้วยใช่ไหมท่านเป็นเนื้อตัวเดียวกันนั่นแหละนะยิ่งเป็นเวรกรรมผูกมัดกันแหละครากรรมนี้หนาตามหลายชาติด้วยนั่นแหละ
ใช่แล้ว ณเวลานี้มากันหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถึงเวลาเลยแล้วสินะเพราะคนสำนึกได้ด้วยนั่นแหละคราจึงเร่งทำบุญหนาให้เขาไปก่อนแล
อ่าขอจ่ายหมดจบไปเลยทีเดียวจะต้องใช้อะไรบ้างทำอะไรบ้างเท่าไหร่
ให้จบใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้จบกันกับสัตว์นั่นแหละนะหกสิบวันนั่นแหละคราภาวนาได้ไหมเล่าแล
หกสิบวันได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยพร้อมเมื่อไหร่
สิ้นเดือนมีนาค่ะ
มีนาสิ้นเดือนมีนาจะเริ่มจัดให้เลย
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ยนำชุดขาวเลยสองชุดนั่นแหละนะผ้าไตรหนึ่งชุดนั่นแหละคราหนังสือสวดมนต์หนาสองเล่มแลสังฆทานเป็นผักผลไม้ปล่อยสัตว์ได้ให้ได้เป็นร้อยตัว
อ้าวได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยสิ้นเดือนมีนาจะเริ่มบวชให้หกสิบวัน
ค่ะ ค่ะ
สรรพสัตว์ต้องการปล่อยสัตว์บ้างหรือเปล่า
ให้มากกว่าร้อยตัวครับ
ให้มากกว่าร้อย
อ่าได้หมดแล้วสังฆทานได้แล้วหรือยัง
บอกไปแล้วท่านเอ๋ย
สังฆทานผลไม้ครับ ผักผลไม้ครับ
อ่างั้นก็จบเป็นอันว่าสรรพสัตว์ทั้งหมดรอรับบุญหลังจากมีนาปลายเดือนแล้วก็จะเริ่มปฏิบัติให้เลยอ่าขอให้โรคภัยไข้เจ็บเบาบางหายลงด้วยเรียบร้อยไปได้
ค่ะ